สวัสดีทุกท่านที่ผ่านเข้ามาด้วยความเต็มใจหรือว่าบังเอิญนะครับผม Sometime Question ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วง Sometime เราก็หาอะไรเล่นนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้มีเกมที่ชื่อว่า thriving city song ซึ่งเป็นเกมในการบริหารเมืองนะครับที่น่าสนใจ อยู่ในธีมของจีนโบราณ มาให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ อาจจะเพิ่งมาเจอผมหรือว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ผมเนี่ย มีการตัดต่อที่ค่อนข้างที่จะ กากนะครับ เพราะว่าด้วยเวลาที่น้อยมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะทำคลิปนะครับ ด้วยใจรักนะครับ ซึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วผมก็จะค่อยๆปรับปรุงนะครับ ให้มัน มีคุณภาพนะครับมากขึ้นตามระยะเวลาครับ ก็เดี๋ยวมาดูเกมกันดีกว่า thriving city song นะครับ วางขายใน หน้า Steam ตอนนี้มีราคาอยู่ประมาณ300 กว่าๆนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวของ demo ให้โหลดเล่นกันได้นะครับ ตัวเกมกำลังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเกมที่อยู่ในช่วงพัฒนาเนี่ยเยอะนะครับ ในสมัยนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มที่อะไรดีเอ่ย จริงๆผมอยากจะไปแบบว่าให้ทุกคนได้ดูแบบระบบอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าผมจะ ลองเล่น story ก็แล้วกันนะครับ ชื่อเมืองเราจะตั้งว่า เมือง question waiting ความยากอยู่ที่ beginner นะครับ ตามเนื้อเรื่องนะครับ ตัวเกมเนี่ยโชคดีนะครับ ที่เป็นเกมของจีนที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
大人，欢迎您的到来。如今此地十分荒凉，
จริงๆเหตุผลที่ผมมองเกมนี้เนี่ยเพราะว่า
故而朝廷下令，需在15年内。
ตัวของภาพแล้วก็ interface ล้วนๆเลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันน่าสนใจนะครับ แล้วก็ตัวเกมเข้าใจไม่ยากนะครับสำหรับคนที่เคยผ่านๆมาแล้วเนี่ย เห็นยังไงก็เข้าใจได้โดยทันทีนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นเกมนี้มาบ้างเนาะ โอเค ไหนมันมีบอกไหมว่าเราทำอะไรสร้างถนน5นะครับ แล้วก็มี population 180 ก็คือต้องมีคน 180 โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะ เริ่มด้วยการสร้างถนนนะครับพยายามปรับคลิปให้มันไม่ยาวมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวละครแบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างน่ารักแล้วก็ มีเอกลักษณ์เลยนะครับผม
修筑四通八达的道路，就能更好的拓展城镇。
บอกให้สร้างบ้านนะครับ โอเค เรื่องนี้ของกล้วยๆอยู่แล้วนะครับรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ กด R นะครับ เพื่อที่จะ เปลี่ยนฝั่งมันเปลี่ยนได้แค่2ฝั่งเองนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวางแผนกันก่อนนะครับว่า ตรงโซนที่ผมจะให้เป็นโซนบ้านเนี่ย ผมจะให้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวาเนี่ยเป็นโซนบ้านเรือนครับ ต้องมาวางบ้านกันก่อนครับ2แถว แบบนี้นะครับ ผมจะสร้าง4นะครับ ตาม quest ตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างถนนตัดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นโซนที่พักอาศัยที่อยู่ติดกับพระราชวังนะครับ อยู่ติดกับปราสาทของเรา โอเคผมขอ skip หน่อย
有了安身之所，百姓才愿意留下来发展。
อ่าฮะ
还请大人及时建造更多的房屋。
อันนี้เป็น การทำอาหารนะครับ ก็คือการปลูกอะไรสักอย่าง ซึ่งจริงๆผมอยากจะทำเป็นโซนนะครับ โซนแบบว่าโซนสำหรับปลูกโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวผมขอคิดก่อนครับว่า จะเอายังไงนะครับ ผมตัดสินใจให้ข้างหลังตรงนี้เป็น
大人，
farmland นะครับ
当前木材库存。
เพื่อที่ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นพื้นที่ในการสร้างหมู่บ้านต่อนะครับ เป็นที่พักอาศัย ตรงโซนข้างหลังนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าทำฟาร์มทำนาอะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้แจ้งเตือนให้เราสร้าง ที่เก็บไม้นะครับ น่าจะอยู่ที่ product นี่ไง ก็จะมีโซนบอก แน่นอนนะครับว่าโซนทำงานเนี่ย ผมแบ่งแยกชัดเจนนะครับ ผมจะให้มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะให้อยู่ประมาณ ตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะ สร้างถนนตัดไปเลยดีไหม อาจจะมีอย่างอื่นที่เราต้องทำนะครับ แต่เราจะยังไม่สร้างถนนแล้วกัน การเร่งความเร็วก็สามารถกดตัวเลขบนแป้นพิมพ์ฝั่งตัวหนังสือได้นะครับ ภารกิจต่อไปคือการตัดต้นไม้ 20 ต้นนะครับ แน่นอนว่าเราต้องตัดเองนะครับ โดยใช้ตรงนี้ เราจะตัด ผมจะตัดตรงนี้นะครับ เพราะว่า ตรงนั้นเรายังไงเราก็มี ยกเลิกยังไงเอ่ย ยังไงเราก็มีโซนทำงานไม้อยู่แล้วนะครับ ผมจะให้ตรงนี้เป็นโซนทำงานอย่างอื่นนะครับ งานเกษตร เพราะงั้นเราจะเคลียร์ไม้ตรงนี้ให้หมดนะครับ เพลงเพลินเหมือนกันนะเนี่ย นี่ผมจะโดนอะไรไหมเนี่ย เปิดเพลง ผมไม่ชอบเลยจริงๆนะครับ ด้วยยอดซับของผมยังไม่ต้องพูดถึงรายได้นะครับ แต่ถ้าโดนเหลืองนี่ YouTube เขามีปัญหาแบบตามมาเยอะนะครับ โดนช่องเล็กๆอย่างเราเนี่ยจะโดนง่ายนะครับ จริงๆผมยังไม่มีเป้าหมายอะไรนะครับ เป้าหมายก็คือ
除树木外，
เอาจริงเป้าหมายก็คือการรีวิวเกมใหม่ๆ
石头亦是建造中广泛使用的材料。
แล้วก็เกมแนวอินดี้ประมาณสัก
大人，下官知道不远处就有一处石矿，
20 เกม นะครับ ที่ผมเคยเล่นเลยเกมที่ผมสนใจนะครับ
请在百工中选择。
ให้เพื่อนๆนะครับ ได้เล่นกัน ได้รู้จักกันอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ถือเป็นเป้าหมายแรกของผมนะครับ มาแล้วนะครับ การฟาร์มหิน มัน โอเค มันอยู่ใกล้ถนนแล้วตัดถนนไปเลยนะครับ สำหรับคนที่เล่นเกมสร้างเมืองก็รู้กันอยู่แล้วครับ ในหน้าหนาวแบบนี้เราไม่มีทางที่จะปลูกอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็พืชอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะไม่งอกเงยนะครับ
采集到的资源会被存进仓库，
เขาบอกว่า
可点击屏幕左下方的查看货仓。
ให้สร้าง โรงเก็บของนะครับ โอเคนะครับ พอจบ1ปีเนี่ยเขาก็จะมารายงานผลนะว่ามีอะไรบ้างทำไมผมรู้สึกว่า interface จอมันเล็กๆนะครับ ไม่รู้ว่า เราก็ปรับสุดแล้วนะครับ สุดจอของผมนะครับ อ๋อนี่ไง เราสามารถซูมได้ มันใหญ่สุดแล้วนี่ ตายเถอะนะครับ จะมีการตั้งค่า reverse scale โอเคนะครับ ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้เราก็ มาถึงใกล้จะปลายหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของค่า เทคค่าภาษีอาหารแล้วก็ทรัพยากรนะครับเบสิกเลยนะครับ การบริหารจริงๆความสนุกของเกมพวกนี้คือการได้เฝ้ามองตัวละครของเรานะครับอยู่อาศัยแล้วก็ทำ activity นะครับ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์นะครับ ยิ่งภาพสวยผมรู้สึกว่ามันก็ สร้างความอิ่มเอมให้เราได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับสาวกอย่างพวกเรานะครับ ผมคิดว่ามันควรจะมีให้ผมตกแต่งนิดหน่อย ผมอยากจะ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เขาบอกว่าให้สร้าง warehouse นะครับ เกือบลืมไป
采集到的
คิดว่าน่าจะอยู่ที่ product นี่ไง โอเค ทีนี้มาเลือกกันดีกว่านะว่า warehouse จะอยู่ตรงไหน ในส่วนของการทำงานหรือว่าต่างๆ เนี่ย สุดท้ายก็จะมา อยู่รอบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวา เพราะงั้นผมจะให้ โรงเก็บของอยู่ประมาณกลางๆนะครับ นี่
哇！如今城市建设所需的物资已经得到了稳定供应，可以考虑建造一些有利于民生的建筑。水井不仅便于周边百姓生活取水，减少火灾，亦可灌溉农田，降低旱灾发生的几率。
โอเคนะครับ เขาบอกว่านะครับ เราต้องสร้างบ่อน้ำให้กับประชาชีของเราด้วยนะครับ เพื่อให้เขามีน้ำใช้นะครับ มันต้องอยู่โซนแถวๆโซนที่อยู่อาศัยนะครับ ถ้าฝั่งนี้เป็นฝั่งก่อสร้าง ถ้าผมจะสร้างหมู่บ้านอีกตรงนึงเนี่ย ตรงเนี้ย ผมคิดว่า ถ้าผมวางนี้ไปมันไม่ได้แน่ๆ ผมจะวางบ่อน้ำตรงนี้นะครับ เพื่อให้คนที่เขาออกมาจากบ้านเนี่ยเขามาตักได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็เขาอาจจะต้องการน้ำในการทำฟาร์มก็ได้นะครับ ไม่รู้น้ำมานานจะพอหรือเปล่านะ
水井周围的土地得到了灌溉，产出的粮。
เรียบร้อยนะครับต่อไปคือการ สร้างฟาร์มขนาดใหญ่นั่นเอง แน่นอนนะครับว่าเราได้กำหนดไว้แล้วนะว่าโซนนี้จะเป็นโซนของ ฟาร์มเรานะครับ แต่ว่า ผมจะสร้างตรงนี้แล้วกัน ชาวนาทำงานอย่างขมักเขม้นนะครับ ผมชอบมากเลยนะ แบบพวกภาพเขานะครับ ดูดิ มีผ้าที่ตากไว้ด้วย โอเคเรียบร้อย มีเรื่องไหมว่าต้องปลูกอะไร ไม่มีหรอ โอเคของเขาจะปลูกของเขาเองแหละ เขาบอกว่าให้สร้าง2พอร์ต น่าเสียดายที่ตรงนี้มันเป็นเขตที่สร้างไม่ได้นะครับ ผมจะสร้างตรงนี้นะครับ ที่จริงผมเหลือตรงนี้ไว้อะที่จริงจะเอาไว้ทำ ทางเดินนะครับ นี่แบบนี้เลย นี่นะครับ มันจะเป็นทางเดินให้เรา มาตักน้ำแล้วก็อ้อมไปดูเกษตรกรมของเรานะครับ
百亩之田，勿夺其实；数口之家。
การทำ เราสามารถสร้างที่เก็บอาหารได้ด้วย แน่นอนว่ามันต้องอยู่ใกล้ๆกับอันนี้เรา แล้วมันก็มีพื้นที่พอดีเลยนะครับ สร้างนี้เลยแล้วกัน คล้ายๆกับโรงนาปะ เอาไว้เก็บพวก เอ้ย คล้ายๆยุ้งฉางดิ เก็บ อุ๊ย อาหารลดเหลือ80ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ
仓廪实而知礼节，
โอเค เรียบร้อยนะครับต่อไปเขาบอกว่าให้สร้าง
衣食足。
ที่เผาถ่านนะครับ แน่นอนว่าต้องอยู่ product แน่นอน โอเค จบแล้วนะครับ ปีที่2ของเรา ปีที่2มี food product มา 48 นะครับ แล้วก็มีอะไรสำคัญสำคัญอีกไหม ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ทีนี้เรามาคิดดีกว่าว่าเราจะทำที่เผาถ่านตรงไหนดีนะครับ การสร้างที่เผาถ่านไว้ใกล้เขต ที่อยู่อาศัยก็จะสร้างควันนะครับ ซึ่งผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะงั้นผมจะเอาไว้ไกลแบบ สุดยอดเลยนะครับ แต่ว่า มันคงไม่เป็นไรนะครับ เพราะผมจะทำถนนตัดผ่านกับ ที่ตัดไม้นะครับ เพื่อให้เขาส่งไม้ให้ถึงที่หมายได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้คือผมกดแบบไปไวนะครับ เพื่อที่ให้คลิปจะเวลาน้อยที่สุดนะครับ
百姓不会忘记大人的雪中送炭之恩。随着
เพื่อให้ทุกท่านได้รู้จักเกมแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นหอดับเพลิงนั่นเอง หอดับเพลิง ผมคิดว่า อยู่ประมาณตรงนี้ก็กำลังดีนะครับ ที่จริงถ้าเกิดมันมีที่ตกแต่งนี่ผมจะ เว้นไว้ตกแต่งด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ เห็นมีใครมาปลูกอะไรเลยอะ หรือมันยังไม่เกิด
潜火兵拥有专业的灭火设施，
ต่อไปนะครับ
可高效扑灭火灾，
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ
及时阻止火灾扩大与蔓延。百姓们辛苦劳作，难免有不适患病的时候。
วิววัน
大人可建造医药铺，以备不。
คิดว่าน่าจะเป็นโรงน้ำชาหรือเปล่า แน่นอนครับว่า ผมควรจะสร้างที่อยู่อาศัยเพิ่มได้แล้วนะ นี่จะสร้างตรงแผนที่เราวางไว้นะครับ จะเป็นตรงนี้นั่นเอง เกิดอะไรขึ้น คิดว่าเราสามารถต่อทางไปได้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้นี้มีอีกแจ้งเตือนหนึ่งคือเราต้องทำเกษตรกรเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าอาหารของเราเนี่ย มีจำนวนน้อยมากๆนะครับ ซึ่งไม่พอต่อปากท้องของประชาชนนะครับ แล้วผมจะสร้างขึ้นอีก6ที่เลยนะครับ ถ้าเกิดพระราชาต้องการที่จริงๆนะครับ ผมต้องเล็งก่อนนะว่า เราจะไปทางไหน อันนี้เป็นหินเรามีแล้วนะครับ อันนี้เป็นโคลนนะครับ ไอรอน ผมคิดว่าไอรอนเนี่ยน่าสนใจนะครับ เพลินเกินนะครับ เราลืมไปเลยว่าเราต้องสร้างโรงน้ำชาได้แล้วนะครับ แน่นอนว่า ต้องสร้างไว้แถวนี้ดีกว่านะครับ มันก็จะเป็นถนนตัดผ่านตรงนี้นะครับผมจะไม่ทำให้มันแบบว่าเป็นผังแบบ สมมาตรเกินไปนะครับเพื่อความเรียกว่า ความไม่สมมาตรก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับของเมืองนั่นเอง โอเคกลับมาแล้วนะครับ ก็ในส่วนของรายงานนะครับผมก็จะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมมาเล่นแบบเดียวนะครับ ก็เราสร้างโรงน้ำชาเสร็จ เป้าหมายคงยังเป็นประชากรที่เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่ง ประชากรที่มากขึ้นก็มาพร้อมกับ ความต้องการอาหารที่มากขึ้นเพราะงั้นเราควรจะวางแผนในอนาคตนะครับว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยควรเป็นพื้นที่เกษตรกรนะครับ
有了医药铺，生病的百姓都能得到及时的救治。然而，生老病死在
รำคาญมากนะผมเลย skip มาเลยโอเคเขาบอกว่า ครอบน่าจะหมายถึงศพหรือเปล่า เป็นที่ ฝังศพหรือว่าเผาศพเอ่ยน่าจะฝังศพนะครับ โอเคยังปลดยังล็อกอยู่นะครับอย่างอื่น
有了医药铺，生病的
ผมต้องสร้าง โอเคน่าจะเป็นซีรีส์นะครับ ก็ผมคิดว่า เราควรจะสร้างแถวๆนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่โซนสำหรับฝังศพปะ น่าจะใช่นะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่ทำทางเดินนะครับเพราะว่า อะไรพวกนี้ควรจะอยู่ในที่แบบนี้นะครับเหมาะสมแล้วนะครับเพื่อบรรยากาศ ที่สยองขวัญและเข้ากับธีมนะครับ
如今各种民生建筑都已备齐，
และแล้วนะครับก็มาถึงในจุดที่เรามี
大人可建造农。
บ้านเวอร์ชันอัปเกรดนะครับก็คือฟาร์มเฮาส์นะครับ ซึ่งเขาบอกให้เราสร้างนะครับไม่ได้บอกว่าเรามีนะครับ งานที่เราจะได้นั้นเราต้องมีประชากรถึง50คน ก็ได้เวลาที่จะ ทำโซน อยู่อาศัยเพิ่มแล้วนะครับ ต้องขอไปถ้าเกิดว่าคลิปตัดบ่อยนะครับพอดีว่า มีแบบว่าคน ทักหาบ่อยนะครับเป็นธุระ อุ้ยนี่มันโสม สามารถเลือกที่จะใช้โสม มันก็แปลว่ามันไม่ใช่โรงน้ำชาหรอก็แปลว่าเป็นโรงหมอนะครับ คือบางอย่างก็เป็นศัพท์ที่ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับเนี่ยถึงผมจะเรียนมาขนาดนี้แล้วก็เถอะ ค่อนข้างที่จะอ่อนภาษาอังกฤษพอสมควรเลยนะครับ ทำไมเขาทำงานอยู่คนเดียวครับเนี่ยคุณน้องหมิงหมิงนะครับทำงานอยู่คนเดียวนะครับ ดูดิเขาไม่มีคนช่วยเลยอ่ะเขาวิ่งทั้งวันเลยครับ คนนี้ก็เป็นต้อนรับหรอ สวยนะเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยสวยมากเลย โอเคตอนนี้เรามีคนพอที่จะ ปลดล็อกฟาร์มเฮาส์นะครับผมก็จะ ทำการ เริ่มระบบทุนนิยมนะครับตอนนี้เราสามารถสร้างถนนที่เป็นหินได้แล้วเหรอ อุ้ย ผมว่ามันได้เวลาแล้วครับ ถนนสายนี้นะครับจะเป็นถนนสำหรับคนรวยนะครับที่ตัดเข้าหมู่บ้านคนรวยนะครับนี่ตัดยาวๆมาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าการสร้างถนนจะสามารถเปิดทางให้เราสร้างได้มากขึ้นไหมนะครับ เห็นไหมมันจะมีเขตที่เราสร้างได้นะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ โอเค ผมเบาเสียงเพลงลงเล็กน้อยนะครับ รู้สึกว่าเมื่อกี้มันดังเกินนะครับ โอเคนะครับ เป็นการขยายพื้นที่จริงด้วยนะครับ แน่นอนนะครับว่าพื้นที่คนรวยนั้นเราจะเป็นแค่ถนนนะครับ เราก็จะมีเข้าไปอีกนะครับ แบบนี้ โอเค ผมว่า เราอาจจะต้อง สร้างพื้นที่สำหรับการทำอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ ผมจะตรงนี้จะเป็นโซนอาหารเนาะเราจะ fishing ตรงนี้เลยนะครับ fishing ก็จะมี2ที่นะครับ แล้วก็จะมีถนนตัดมาจากตรงนี้นะครับ ปั๊บเรียบร้อย ผมคิดว่าฟาร์มส่วนนี้ผมว่าไม่พอนะครับ ผมจะสร้างอันนี้เพิ่มนะครับ เราจะได้ point อะไรหรือเปล่าเอ่ยครับตอนนี้เราขาดแคลนทรัพยากรหนึ่งอย่างที่ชื่อว่าไม้นะครับ เพราะว่า ไม้ตรงนี้ตัดเกือบหมดแล้ว เพราะงั้นผมจะให้คนเนี่ยไปตัดเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เราต้องทำเหมือง clay ด้วยนะครับ ในระดับต่อไปสิ่งปลูกสร้างต้องใช้ clay นะครับ โอ้ มีเสาไฟให้ด้วย โคตร โคตรดีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านแบบคนมีฐานะในระดับหนึ่งขึ้นมานะครับ แน่นอนว่าต้องเดินทางไกลกว่านะครับ ก็สมน้ำหน้านะครับ คุณมีเงินยังไงคุณก็มีเงินที่จะ จ่ายค่าเดินทางอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า คุณไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ สิ่งปลูกสร้างหลาย ๆ อย่างเนี่ยปลดล็อกแล้วแต่ว่าผมเนี่ยจะพยายามที่จะสร้างไปตามที่เขา request ก็แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ บ่อยครั้งนะครับที่เกมนี้จะลดราคาถือว่าราคาสูงไหมผมมองว่า ก็สูงนะครับสำหรับคนที่เกิดถ้าเกิดว่าแบบอยู่กลับมาในช่วงต้นๆนะครับ แต่ว่าในยุคนี้นะครับ เกมที่ราคา 300 ขึ้นเนี่ย ผมอยากจะให้คุณคิดไว้เลยว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าสมัยนี้เขา มีราคานี้กันขึ้นแบบเป็นทั่วไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม อินดี้แค่ไหนนะครับ แต่เกมนี้ผมคิดว่าในอนาคตนะครับเขายังพัฒนาอยู่นะครับ ซึ่งมันก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ มีอะไรเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆการซื้อไว้มันก็ไม่เสียหายนะครับสำหรับคนที่กำลังสะสมหรือว่าชอบเล่นเกมแนวนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะสามารถสร้างได้แล้ว คิดว่าก็จะมีการ เพิ่มความสุขให้กับพื้นที่รอบๆ ผมไม่ได้มี พื้นที่ไว้สำหรับสร้างเลยนะครับ เสียดายมาก ตอนนี้ก็เป็นสวนสาธารณะไปนะครับเป็นแลนด์มาร์ค บอกให้เราสร้างโรงเตี๊ยมใช่ไหม ผมเล็งไว้นานแล้วนะครับตรงทางนี้นะครับคือ ทางที่คุณจะสามารถ มา หา ที่พักนะครับแล้วก็ดื่มชานะครับถนนก็จะตัดเข้ากับสายทำงานนะครับระหว่างทางคุณสามารถแวะมา จิบชาแล้วก็ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ของตกแต่ง ตอนนี้มี อาหารเต็มนะครับ เราอาจจะต้องสร้าง
哈哈，佳肴美酒当前。
โรงน้ำชา โอเคนะครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องโฟกัสกับ เอาตรงไหนเอ่ย ตรงนี้แล้วกันตรงนี้มันสร้างอันนี้ไม่ได้นะครับผมจะเอาไว้ตรงนี้ละ ยุ้งฉาง โอเค ทีนี้ก็หมดปัญหาเรื่องยุ้งฉางเต็มนะครับเพราะว่าโคตรเยอะเลยตอนนี้ เขาบอกว่าถ้าเรามีอาคารเยอะเกินไปเนี่ย ก็ส่งผลกับค่าภาษีของเราแล้วก็ค่าบำรุงรักษานะครับ พยายามอย่าสร้างอาคารมากเกินไปนะครับ อีของมันต้องมีอ่ะให้ทำไงอ่ะ โอเคงั้นสร้างแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเราได้เวลาเราสร้างเขตคนรวยเพิ่มละ ผมต้องสร้างฟาร์มเฮาส์เพิ่มแล้วนะครับ แต่คนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงสร้างยื่นไปข้างหลังแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมแค่อยากสร้างนะครับ ต้องขออภัยที่กวนตีนครับและตอนนี้ เรามีค่าบำรุงรักษาเยอะมากเลยนะครับ แค่ค่าบำรุงรักษาอย่างเดียวนี่ก็ 44เราจะทำอย่างไรล่ะ เราเพิ่มภาษีได้ไหม เมื่อกี้ผมกู้เหรอ แย่แล้วครับ โอเคไม่เป็นไรเรามี โรงดับไฟอยู่นะครับมันไฟไหม้ตรงนี้ได้ไงวะ เดี๋ยว ผมทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ความอันตรายกับไฟ4แล้วผมเอาไว้ด้วยกันมันเลยติดไฟเหรอแต่ตอนนี้ฝนตกนะเว้ย ผมว่ามันต้องมีคน มาดูดบุหรี่แล้วทิ้งก้นบุหรี่ไว้แน่เลยครับ ไอ้พวกคนแบบ ไม่รู้กาลเทศะนะครับ นี่ ทุกอย่างลงตัวเหมือนวางแผนไปแล้วนะครับจริงๆไม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของตกแต่งนะครับเราจะไม่ วางหมด โอเค ตอนนี้ผมมีหินกับไม้พอที่ทำถนนต่อแล้ว ใช้หิน5เลยเหรอ ว่า <laughs> มันถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะต้องหาจุดที่เราสามารถหาหินได้เพิ่มขึ้น อย่างเช่นตรงนี้ ใช่ เราได้ที่คืนละ เรากำลังจะทำเป็นเหมืองหินตัวนี้แหละ
外来游客在城中的消费会提升税收收入，大人稍后可尝试建设更高等的市井建。
ต่อไปที่ผมต้องสร้างก็คือคุก ให้ตายเถอะครับ ทุกคนผมลืมคิดไว้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาคุกไว้ตรงไหน นี่ไง เราก็เอาไว้โซนนี้นะครับ คุกมันต้องอยู่ที่ที่แบบ ห่างไกลผู้คนนะครับ แล้วก็ทุรกันดาร แต่ว่าคุกนี่ใช้ของเยอะมากเลยนะครับ ใช้ไม้ มหาศาลนะครับ ผมว่าอาจจะต้องเพิ่มภาษี พอเพิ่มภาษีแล้วดีขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยๆเพิ่มนะครับ เกมพวกนี้เนี่ยเราเวลาเราปรับภาษีเนี่ย ค่อนข้างที่จะส่งผลกับความสุขของประชาชีนะครับ เอาแค่นี้แล้วกัน ตรงนั้นมีเคล เคลมันไม่ใช่โคลนนี่หว่า แต่มันคือดินเหนียว ผมก็เล่นเกม Minecraft มาก็อยากจะลืมได้แล้ว เรามีอาหารเยอะมากเลยนะครับ ผมว่าอาหารมันเยอะมากๆ เยอะแบบเยอะเกินหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไฟไหม้อีกแล้ว รอบนี้โซนคนรวย ถึงไหมเนี่ย โอเค เกือบแล้วนะครับ เกือบไม่ถึง ใจผมหายหมด เดี๋ยวโซนตรงเนี้ย จะเป็นที่อยู่อาศัยหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมคิดว่า ประมาณนี้ก็คงจะพอได้แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Thriving City Song นะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ สามารถกดดาวน์โหลด demo มาลองก่อนได้นะครับ สำหรับวันนี้ผม Sometime Question ก็ขอขอบคุณครับผม